ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อธีรดานะคะ จากบริษัท
ครับ
All Pack ค่ะ บริษัท All Pack ก็จะทำเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
Flexible Packaging ค่ะ
ครับ วันนี้ตำแหน่งงานที่มองหาอยู่เป็นตำแหน่งงานตำแหน่งอะไร
เป็นเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนาค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยคีย์ข้อมูลนะครับลงไป เจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนาก็น่าจะเป็นตำแหน่งงานที่รู้จักกันดีในตลาด แต่อาจจะมีความพิเศษเฉพาะด้านตามประเภทธุรกิจนะครับ
เดิมนะครับ ระบบจะมีการเรียกว่า grouping ชื่อไว้ให้เช่นเคยนะครับ
ครับ ครับ
พวก R and D Officer นะคัรับ
คร บ
Research and Development Officer พวกนี้ใช้ได้เลยไหมครับคุณเดีย
ครับ
ค่ะ
ดา
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีการแนะนำชื่อที่ใกล้เคียงมาให้อีก สาม ชื่อตำแหน่งนะครับ Researcher Scientist แล้วก็นักเคมี
ครับ
มีอันไหนให้เอาไปเพิ่มไหมครับ
ค่ะ เป็น Researcher ค่ะ Researcher
เจอได้
เออได้
researcher น่าจะ
แล้วก็ Scientist ค่ะ ก็จะมี
scientist ก็ได้
lab บ้างบางส่วนค่ะ
อ่า ก็น่าจะประมาณนี้
ใน
ซึ่งในการเลือกตำแหน่งงานที่ใกล้เคียงกันเพื่อจับคู่งานเพิ่มก็ทำให้เราเจอคนเยอะขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของ keyword ที่ต้องการจะเห็นในคุณสมบัติหรือว่าความสามารถของคนคนนี้มี keyword อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็มีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Flexible อะค่ะ Flexible Packaging
มี flexible packaging นะครับ เป็นพวกบรรจุภัณฑ์พวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้น flexible packaging บรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์หรือว่า
แล้วก็
ครับ
packaging เฉยๆ
ครับ
ค่ะ
ได้
packaging ครับ ออกแบบบรรจุภัณฑ์พวกนี้ถือว่าเป็น keyword ที่ใช่ด้วยไหมครับ
อ่าด้วยก็ได้ค่ะน่าจะเกี่ยว
ด้วย พอได้นะครับ มีคำที่ระบบแนะนำด้านล่าง มีคำไหนที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งนี้ที่น่าจะเป็นคุณสมบัติที่
พัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์
พัฒนาผลิตภัณฑ์
Packaging Development
packaging development อันนี้ช่วยได้เยอะนะตัว
แล้วก็เทคโนเทคโนโลยีการพิมพ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ค่ะ
เทคโนโลยีการพิมพ์บรรจุภัณฑ์นะครับ หลายๆท่านอาจจะนึกคำไม่ออกพอมีคำแนะนำอย่างเงี้ยทำให้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีตัวอื่นที่เป็นคำแนะนำขึ้นมาที่ตรงอีกไหมครับ
บรรจุภัณฑ์พลาสติกก็ได้ไหมคะ
บรรจุภัณฑ์พลาสติกเนี่ยฮะซ้ายมือ
ค่ะแล้วก็ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ค่ะประกันคุณภาพ
ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ด้านล่างสุดนะครับ ภาษาไทยด้านล่าง
ค่ะแล้วก็ประกันคุณภาพ
ครับ ประกันคุณภาพด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆในการใส่ keyword เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคำว่าหรือนะครับ ก็อาจจะมีคำใดคำหนึ่งที่อยู่ในเรซูเม่อันนี้การใส่ keyword ไว้เยอะก็เราก็จะเจอจำนวนคนที่อาจจะเยอะขึ้นนะครับเบื้องต้นเยอะเลยนะฮะ
นี้ คนที่มี keyword
ว่า
หลายๆคำอยู่ในคนเดียวครับ
ครับ
ระบบจะมีการดึงขึ้นมาก่อนเป็นคนแรกๆนะครับได้
อ่าครับผมห้าพันสามร้อย กว่าเรซูเม่นะครับ ท่านแรกเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนานะครับ
ครับ ก็จะมีเรื่องของทั้ง อาร์ แอนด์ ดีแล้วก็บรรจุภัณฑ์
อืม
ใช่ฮะครบอยู่ในนี้เลยนะครับ
อืม
อย่างที่คอปเตอร์บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดว่า candidate คนไหนที่มีคุณสมบัติตรงกับที่เราระบุไว้ใน keyword ถ้าเจอเยอะเท่าไหร่คนนั้นจะถูกดึงขึ้นมาให้เห็นเป็นคนแรกนะครับอ่าประมาณนี้ลองดูสักหนึ่งท่านด้านล่างครับ
ที่สองนะครับ มีเรื่องของ Packaging Technology นะครับ ในตำแหน่งงานเป็นเจ้าที่งานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ โอเคถ้าคุณสมบัติประมาณนี้ถือว่าใช่กลุ่มที่กำลังมองหาอยู่ไหมครับ
พวกคำว่า
ใช่ค่ะ
ครับ ต้องการกรองอย่างอื่นเพิ่มเติมเพื่อให้ข้อมูลชัดขึ้นไหมครับ
ก็จะเป็นในส่วนของ การพิมพ์แบบ rotogravure ค่ะระบบกาเวีย
ระบบกาเวียก็เป็นเฉพาะเลยระบบเฉพาะนะ
อ่าใช่ระบบพิมพ์แบบกาเวีย
งั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มใน keyword จริงๆถ้าเราต้องการที่เป็นระบบนี้เป็นหลักเลยเราอาจจะเอาคำอื่นออกไปก่อนก็ได้แล้วก็เราใช้ระบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบเฉพาะด้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ระบบกราเวีย
สะกดยังไงบ้างนะครับคุณ
สะกดครับผม
G R A ค่ะ
ครับซึ่งมันอาจจะเป็นระบบ
เนี่ย
เฉพาะด้านนะครับอาจจะเจอจำนวนคนไม่เยอะมากมัน
V I
เป็นระบบเฉพาะนะฮะจะแตกต่างกับเมื่อสักครู่ที่เราใส่คำค้นหาอีกแบบหนึ่งนะครับ
U R
มีชื่อระบบเดียวเลยใช่ไหมครับคุณธีรดาหรือมี
มีไหม
ครับ
ปกติ
ใช่ค่ะโลโต้กาเวีย
อ่าเราลองดูแบบนี้ก่อนเพราะบางคนอาจจะมีการพิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเขาอาจจะพิมพ์คล้ายๆกับที่บอกว่าเป็นระบบเป็นอาจจะใส่เป็นชื่อระบบมานะครับ
เป็นระบบเฉพาะค่ะเป็นระบบเฉพาะของ Flexible Packaging ที่มีอยู่สายงานอันเนี้ย
ครับ ครับอ่า
กาเวียก็กอไก่รอเรือสระอาก็ได้เวียรอเรือกรันค่ะ
อ่าครับ ครับตัวนี้เป็นระบบออกแบบบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับ
เป็นระบบการพิมพ์ค่ะพิมพ์สีบนลงฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่างั้น อ๋องั้นอาจจะเป็นออก
ฟิล์มโอ วีพี พี อี ที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ candidate บางคนอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อตัวระบบขึ้นมาในเรซูเม่แต่จริงๆเขาอาจจะมีประสบการณ์ด้านนั้นเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราใส่ชื่อเฉพาะอย่างนี้ไปที่อาจจะแบบว่าเป็นเฉพาะด้านมากนักเนี่ยเราอาจจะเจอน้อยหรือบางทีอาจจะไม่เจอเรซูเม่ก็ได้นะครับงั้นอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนสักครั้งหนึ่งนะครับลองดูนะครับ G R A V I U R นะครับอาจจะเป็นด้วยการ match นะครับอ่าเจอไม่เยอะครับผม
ทั้ง
สิบสอง เรซูเม่แต่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีข้อมูลพวกนี้อยู่ในระบบนะพิมพ์สีอย่างเงี้ยบางคนอาจจะใช้ใช้
ค่ะ อ๋อ ดีเลย
wording นี้นะครับซึ่งเราก็สามารถปรับ keyword เหล่านี้ครับอาจจะลองนึกคำที่หลากหลายหรือคำที่ระบบแนะนำขึ้นมาให้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ใส่ชื่อตัวระบบไว้นะครับอันนี้เจ้าหน้าที่งานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็เป็นอาร์
ค่ะ
แอนด์ ดี Staff มีพิมพ์สีนะครับเป็น New Product นะครับเป็นเจ้าหน้าที่งานวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี Officer ก็น่าจะเป็นประสบการณ์อ่ากราเวียเนี่ยภาษา
สตาเฟกอันนี้ตรงสายเลยค่ะเพราะว่าสายงานเดียวกันค่ะ
ใช่ฮะกราเวียอย่างนี้นะฮะ
เมื่อสักครู่ที่เราพิมพ์เฉพาะภาษาอังกฤษ
ครับครับ
มันเลยอาจจะเจอน้อยนี่พอเป็นภาษาไทยขึ้นมาก็เลยอาจ
อ่า
อ๋อ
จะก็เป็นเทคนิคที่
ใช่ครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับ candidate ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือจริงๆอีกวิธีหนึ่งคือสมมุติว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้เราจะไม่เอ่ยชื่อองค์กรเขานะก็สามารถใช้มาเป็น keyword ได้เหมือนกันนะครับ
หรือถ้าเกิดเราเรารู้สึกว่าเราไปเจอ keyword ใหม่ในเรซูเม่นั้นๆนะครับนี่แนะนำเทคนิคอย่างคนเนี้ยเขามีเรื่องของ
ครับ
laminate and extrusion เนี่ยครับ
<laughs> ค่ะอันนี้มันเป็น process ค่ะ
ครับ
process ที่อยู่ในระบบการพิมพ์เรา
อ่าใช่แล้วนะครับก็อาจจะแนะนำเบื้องต้นใช้หลากหลายวิธีวันนี้ก็ได้ครับหนึ่งก็คือเราสามารถเปิดกว้างเลยในแง่ของหน้าที่งานอันที่สองคือระบุระบบให้ชัดเจนนะครับหรือถ้าไปทำหลังบ้านเองแบบไม่ออกสื่อนะเราก็ search จากชื่อขององค์กรนะครับที่อยู่ในสายธุรกิจเดียวกันแบบนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลประมาณนี้ถือว่าตรง happy กับที่กำลังมองหาไหมครับ
happy ค่ะ
อยากลองอื่นเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรที่แบบว่าอยากได้แบบเป๊ะๆเลยแต่ว่าตอนนี้จำนวนคนเราอาจจะไม่เยอะในหน้านี้อยู่ที่สิบสองคน
ตรงสายเลย อืม
ก็อาจจะลองสอบถามหรือว่าลองติดต่อ candidate แต่ละรายดูได้เหมือนกันนะครับ
ได้ได้ค่ะ
อ่างั้นประมาณนี้ถือว่า
ค่ะ
happy วันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมงั้นก็
พี่ค่ะเจอเยอะเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ดีให้กับชาว HR ของเราในวันนี้ที่เข้าร่วม Webinar ของเรานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดี
<laughs> ได้ค่ะ ดีค่ะ
ครับ